ครับจู่ๆรถบัส EV พุ่งเข้าไปในโชว์รูมรถหรูย่านรามอินทราแล้วมีคนอยู่ในโชว์รูมด้วยคุณผู้ชมไปดูกันครับกระเด็นเลยฮะ นี่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง 4 ทุ่มคืนที่ผ่านมาครับ คนในโชว์รูม2คนครับกำลังนั่งคุยกันอยู่ จู่ๆรถบัส EV พุ่งเข้ามาครับจนทำให้ทั้งคู่กระเด็นไปอัดกับข้าวของในโชว์รูมเลยครับ เจ็บ2คนนะครับก็คือนายรุ่งสิทธิ์พาหอมอายุ43แล้วก็จักริดอยู่จำนงอายุ47นะครับ ส่วนคนขับรถบัสบาดเจ็บเล็กน้อยก็คือวิษณุศรีมงคลอายุ47ครับ ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนวเวชครับ หลังเกิดเหตุตำรวจสน.โคคามเข้าไปตรวจสอบครับ ทราบเพียงว่ารถบัสคันนี้กำลังออกจากซอยรามอินทรา14 ไปถนนประเสริฐมนูกิจแต่เกิดเสียหลักพุ่งชนโชว์รูมรถที่ว่านี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะฮะ
อืม
ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อสรุปหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
คือรถ EV ก็แรงอยู่แล้วด้วยและยิ่งเป็นรถใหญ่ด้วยนะเนี่ย
ค่ะ อืม